สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีรยา สังข์ทอง ปวช หนึ่ง คธหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องทฤษฎีสามส่วน ทฤษฎีสามส่วนเป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้ภาพออกมาดูดี โดยหลีกเลี่ยงการวางตำแหน่งวัตถุ วัสดุหลัก ที่เราจะถ่ายไม่ให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางภาพ ซึ่งจะทำให้ภาพนั้นแข็งทื่อ ไม่ชวนมองดังนั้นตำแหน่งที่เหมาะสม ต่อการวางวัสดุ ควรอยู่ในตำแหน่งที่เกิดจาก จุดตัดต่อของเส้นที่เส้นตามทฤษฎีสามส่วน ซึ่งการจัดวางตำแหน่งของภาพเป็นภาพถ่ายเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำที่สามารถทำให้เกิดผลทางด้านแนวคิดและความรู้สึกได้ ความสมดุลของภาพ การจัดองค์ประกอบภาพด้วยการจัดความสมดุลให้กับวัสดุวัตถุหรือสิ่งต่างๆในภาพโดยอาศัยการรับรู้ถึงน้ำหนักและตำแหน่งของวัตถุต่างๆ ที่อยู่ภายในภาพนั้นๆ โดยอาศัยหลักการความ คานคานดีด คานงัด โดยตำแหน่งกึ่งกลางภาพเป็นจุดศูนย์กลางของ ตัวคานน้ำหนัก การรับรู้น้ำหนักของวัตถุจาก ดูคนขณะดูภาพ วัตถุขนาดใหญ่จะมีน้ำหนักในภาพมากกว่าวัตถุที่มีขนาดเล็ก แต่ถ้าวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่าหากวางได้ หากวางในจุดที่อยู่ห่างออกไปจากจุดกึ่งกลางของคานในตำแหน่งที่เหมาะสม ก็ดูมีพลังและน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นกว่าปกติ เพื่อนำมาถ่วงดุลกับวัตถุที่มีความขนาดที่มีขนาดใหญ่กว่าที่อยู่ด้านหนึ่งของคานได้ การรับรู้ถึงน้ำหนัก หนึ่ง วัตถุมีขนาดใหญ่ สอง วัตถุมีสีเข้ม สาม ตำแหน่งของวัตถุอยู่ห่างจากกึ่งกลางภาพ การรับรู้ถึงน้ำหนักน้อย หนึ่ง วัตถุเล็ก วัตถุขนาดเล็ก สอง วัตถุมีสีอ่อน สาม วัตถุที่อยู่ใกล้ จุด ที่ สาม อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของภาพ ดังนั้นในการจัดองค์ประกอบของภาพนั้น นอกจากจะต้องคำนึงถึงกฎสามส่วนแล้ว ควร ควรจะนึกถึงภาพตาช่างเสมือน ไว้ในใจเสมอ โดยพยายามวางวัตถุต่างๆ เพื่อให้มีการถ่วงดุล ไม่จำเป็นต้องอาศัยวัตถุใหญ่ๆสองอันมาวางไว้ทั้งสองด้านของคาน เพื่อให้น้ำหนักหรือวัต เพื่อให้น้ำหนักหรือสมดุลของภาพเท่ากันแต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมเจาะเหมาะเจาะพอดี วัตถุสีสัน โทนความ เข้มอ่อนวัตถุก็